สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะ เสาร์ แล้วก็เราจะไปถ่ายงานสปอนเซอร์ลูกค้าเจ้าหนึ่งที่เป็นโรงพยาบาล เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูอันนี้อะไรนะพี่สิงห์เรียกว่าเป็นลิฟต์ใช่ป่ะลิฟต์เป็นลิฟต์แต่ว่าเป็นลิฟต์ของรถยนต์เราก็เคยเห็นกันแล้วล่ะเนาะแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน แต่ที่เนี่ยความพิเศษก็คือมันเป็นลิฟต์ที่แบบมันขึ้นอย่างนี้ แล้วมันก็อย่างนี้ได้ด้วยนะฟึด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 ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลิฟต์กัน พี่เขาบอกว่าพี่สนใจทำไหม
หมายถึงไม่ใช่หมายถึงให้ผมขึ้นไปช่วยทำที่ตอนนี้เหรอ ก็น่าสนุกดีนะ
เขาจะขายลิฟต์พี่ซิงอ่ะ
อะ
พี่อย่างนี้เขาถ้าติดตั้งอย่างเงี้ยเอาแค่ล็อกเนี่ยพี่กี่บาทอ่ะ
อยู่คร่าวๆก็จะคิดเป็นช่องจอดละ2,000 ถึง 300,000 บาท
ต่อช่องของไอช่องจอดนี่
ใช่ครับ อันนี้คือหนึ่ง tower
หนึ่ง tower อันนี้ทั้งหมดนี่คือหนึ่ง tower เหรอพี่
ใช่ครับ
อันนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8 12ช่องก็คูณ3เข้าไป3.6 ล้าน
แต่ถ้าเป็นเศรษฐีรถคันหนึ่งก็ ราคา ทำลิฟต์ได้แล้ว
เนาะ
ใช่
ก็คุ้มค่านะ
ระยะเวลามันก็10-15 ปีมันก็ไม่ได้ระยะสั้นระยะการใช้งานมันก็
อ๋อ อยู่ได้ยาวนาน
ใช่ครับ ก็มีการ maintenance 2 เดือน 3 เดือน
เอาคันขาวขึ้นไปหน่อยพี่ เฮ้ย เอาคันขาวขึ้นไปหน่อยพี่ เอาไปนู่น บอกพี่เขาว่าสนใจช่วยพี่ตอนเนี้ย
ถ้าสนใจดูตามนี้ได้เลยครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่
ไม่จะทำมานี่
พี่สิงห์
พี่สิงห์จะทำที่บ้าน
พี่ให้นำบัตรด้วย
เดี๋ยวไปส่งน้องด้วยทางไปทางเดียวกัน
อ๋อ เออ ดีละ เจอกัน
ไปกับสารยา
บ๊ายบาย
กลับแล้วนะคะบ๊ายบาย จำไว้นะคะ อยากปังมาที่นี่